สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำป่นปลาทูนะครับ ก็จะมีวัตถุแรกครับปลาทูนะครับ หอมพริกนะครับ แล้วก็ครับแล้วก็ปรุงรสด้วยปลาร้านะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับผงชูรสไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเอาปลาทูใส่ลงไปนะครับ พร้อมกับหัวหอมพริกนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็นำปลาทูใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยหัวหอมนะครับ ใครจะไปปิ้งก็ได้ครับ หรือไป คั่วใส่กระทะก็ได้ครับ แล้วก็พริกแดงจินดาครับ ได้เหมือนกันครับ แต่นี่เราประหยัดเวลานะครับ ต้มมาทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยนำน้ำปลาร้าใส่ลงไปนะครับ หลังจากที่เราต้มไปได้สักพักหนึ่งครับ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งครับ แล้วก็นำไปป่นเป็นปลาทูอีกทีนึง หลังจากนั้นเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งครับ เราก็นำไปป่นเป็นปลาทูนะครับ หลังจากที่เราต้มไปสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปป่นนะครับ เราก็จะมาแกะก้างปลาทูออกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่นำไปตำต่อนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำหอมกับ พริกที่เรา ต้มไว้นะครับนำมาโขลกนะครับ ให้ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำปลาทูที่เราแกะไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ กะกะเอานะครับ ไม่ไม่ เราก็ใส่ผงชูรสไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ เพราะปลาร้ามีความเค็มอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ตำน้ำพริกปลาทูเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยผักชีทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำผักชีที่เราซอยไว้ครับ มาโรยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมนูป่นปลาทูเรานะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ